สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนากุมภ์ราศีกุมภ์ทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel คลิปของเราในวันนี้นะคะ จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม โดยจะเป็นการพยากรณ์จากไพ่ออราเคิลซึ่งก็จะเป็นไพ่ชุดขลังนะคะ เป็นไพ่ที่แม่หมอใช้ส่วนตัวเป็นประจำค่ะ เพราะว่ามีความหมายที่หลากหลายและชัดเจนโดยแม่หมอจะใช้วิธีการจับไพ่ขึ้นมาทำนายเสี่ยงทายในแต่ละเรื่องนะคะ เอาล่ะถ้าหากพร้อมแล้วก็ไปฟังคำพยากรณ์กันได้เลยนะคะ ภาพรวมดวงชะตาไพ่หมายเลขห้าเบื้องหลังสำหรับไพ่เบื้องหลังนั้นจะว่าไปก็จะคล้ายๆกับการปิดทองหลังพระนะคะ เอาล่ะชาวกุมภ์ต้องยอมรับเลยค่ะว่าชีวิตของคุณเนาะในช่วงเวลาที่เหลือของเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นจังหวะที่คุณไม่ได้อยู่ภายใต้แสงสปอตไลท์นะคะ แต่ตัวของคุณจะมีบทบาทที่สำคัญในฐานะผู้สนับสนุนหรือผู้ให้ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือคนรอบตัวแบ่งปันความรู้หรือสร้างสรรค์สิ่งดีๆโดยไม่หวังผลตอบแทนการกระทำเหล่านี้แม้ว่าจะไม่มีใครเห็นแต่มันก็จะเป็นพลังบวกที่จะหล่อเลี้ยงทั้งตัวคุณและคนที่อยู่รอบข้างรอบตัวอะไรก็ตามนะคะที่คุณได้เริ่มต้นลงมือทำในตอนนี้มันอาจจะไม่พูดถูกถึงในทันทีแต่ว่ามันจะส่งผลในระยะยาวนะคะและก็จะส่งดอกส่งผลกลับมาหาคุณในอนาคตนะคะเหมือนกับเมล็ดพันธุ์พืชที่กำลังหยั่งรากลึกอยู่ใต้ดินเหมือนผลบุญผลกุศลที่เราค่อยๆสร้างค่อยๆสะสมแล้ววันหนึ่งก็จะย้อนกลับมาตอบแทนในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะคะชีวิตของคุณอาจจะไม่ได้หวือหวาเป็นที่สนอกสนใจกับคนทั่วไปแต่ไพ่เบื้องหลังนั้นก็ยังสื่อถึงสิ่งที่อยู่ด้านหลังของเราไม่ว่าจะเป็นอดีตความทรงจำเรื่องราวเก่าๆหรือว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่ไม่สามารถเปิดเผยในเบื้องหน้าและถ้าหากเราเอาการโคจรของดวงดาวเข้ามาผสมในการทำนายนะคะก็จะพบค่ะว่าในตอนนี้ดาวเสาร์ได้ถอยหลังกลับเข้ามาอยู่ในลัคนาเกิดของคุณจึงถือว่าจะเป็นจังหวะเวลาที่ชาวกุมภ์ต้องมองย้อนกลับไปเพื่อทบทวนอดีตเรียนรู้จากบทเรียนจากสิ่งที่เคยทำไว้ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จหรือความผิดพลาดแล้วใช้สิ่งนี้เป็นแรงผลักดันให้คุณก้าวต่อไปสิ่งใดที่เคยเป็นปัญหาอะไรที่เคยถูกมองข้ามมันจะกลับมาให้คุณต้องจัดการแก้ไขและก็จะต้องยอมปล่อยวางในสิ่งที่ไม่จำเป็นเพื่อที่จะได้เคลียร์พื้นที่ให้เรื่องราวใหม่ๆสิ่งดีๆเข้ามาทดแทนนะคะช่วงเวลาจากนี้ไปชีวิตของคุณอาจจะต้องใช้ความอดทนและก็มีสติมากเป็นพิเศษผลลัพธ์ของสิ่งที่คุณทำในช่วงนี้มันจะไม่ปรากฏทันทีนี่จะเป็นช่วงที่ชาวกุมภ์จะต้องสร้างสิ่งสำคัญอย่างเงียบๆนะคะถึงแม้ว่ามันจะไม่มีใครเห็นแต่มันก็จะค่อยๆเติบโต จะให้ดอกให้ผลให้ความสำเร็จกับคุณอย่างแน่นอนนะคะ ในด้านการงานไพ่หมายเลขห้าสิบสามรักษา สำหรับไพ่รักษานั้นนะคะหากเราจะตีความเนาะในเรื่องของการงานก็ถือว่าไพ่กำลังบ่งบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องซ่อมแซมและเยียวยาทั้งตัวงานทั้งความสัมพันธ์ในที่ทำงานนะคะก็เป็นไปได้ว่าชาวกุมกำลังประสบปัญหาในเรื่องของการงานธุรกิจการค้ามาสักพักใหญ่แล้วถือว่าคุณสะสมมาตลอดเนาะจนถึงเวลาที่มันจะต้องสะสางจะต้องแก้ไขกันสักทีเอาล่ะช่วงเวลาจากนี้ไปนะคะงานของคุณจะต้องเน้นไปที่การแก้ไขซ่อมแซมและก็ฟื้นฟูเช่นถ้าหากคุณเป็นเจ้าของกิจการเป็นพ่อค้าแม่ค้าอาจจะต้องกลับไปทบทวนนะคะว่าสินค้าตัวไหนยังขายได้อะไรที่มันตกเทรนแล้วคนไม่สนใจก็จะต้องเอามาทำโปรโมชั่นพยายามเคลียร์สต็อกขายออกไปก่อนเอาทุนมาหมุนเวียนนะคะเพราะคุณยิ่งทิ้งไว้นานมูลค่าของมันจะลดลงนะคะบางคนก็จะต้องรื้อระบบบัญชีนะคะดูรายรับรายจ่ายเงินทุนหมุนเวียนนะคะไม่อย่างนั้นคุณก็จะไม่รู้ถึงสาเหตุเนาะว่าเงินของเราไปจมอยู่ในส่วนไหนส่วนคนที่ทำงานประจำนะคะมนุษย์เงินเดือนคุณก็อยู่ในช่วงที่จะต้องแก้ไขปัญหาที่สะสมมาจะต้องจัดการงานที่มันมีข้อผิดพลาดมาก่อนหน้านี้งานบางอย่างอาจจะต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูนะคะมันจะไม่สำเร็จโดยทันทีแต่ถ้าหากคุณทำอย่างต่อเนื่องก็จะได้เห็นผลดีๆในระยะยาวและไพ่นี้ก็ยังเน้นย้ำนะคะว่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องมีความละเอียดรอบคอบมีความอดทนเหมือนกับการเย็บแผลที่จะต้องทำอย่างปราณีตไม่เร่งรีบนะคะงานบางอย่างก็จะต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูไม่สำเร็จแบบทันทีแต่ถ้าหากคุณอดทนทำอย่างต่อเนื่องก็ถือว่าจะมีสิ่งดีๆตอบแทนกลับมาในระยะยาวนะคะ ในด้านการเงินไพ่หมายเลขสามสิบเอ็ดตกลงสำหรับไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกถึงการทำข้อตกลงการเจรจาการปิดดีลทางการเงินที่สำคัญจึงเป็นไปได้ค่ะชาวกุมว่าช่วงเวลาจากนี้ไปตัวของคุณมีเกณฑ์มีโอกาสจะได้รับข้อเสนอทางการเงินเข้ามานะคะเช่นสัญญาจ้างงานใหม่การร่วมลงทุนนะคะแล้วก็ยังมีเกณฑ์จะได้เงินจากการเซ็นสัญญาการทำข้อตกลงส่วนท่านที่กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับการเงินใดๆนะคะก็มีโอกาสจะได้รับการช่วยเหลือเข้ามานะคะบางคนที่มีหนี้มีสินก็อยู่ในจุดที่กำลังจะได้ประนอมหนี้จะได้ทำข้อตกลงสัญญาใหม่ๆและก็โดยภาพรวมแล้วไพ่หมายเลขสามสิบเอ็ดค่อนข้างที่จะ ชี้ชัดว่ารายได้การเงินของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ จะมีผลประโยชน์เป็นที่น่าพอใจ อาจจะได้รับข้อเสนอจากผู้ใหญ่หรือว่าคนที่คุณไว้ใจ ทำให้คุณมีรายได้เพิ่มมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนะคะ สำหรับข้อควรระวังก็คือชาวกุมไม่ควรรีบร้อนเซ็นสัญญานะคะ ถ้าหากยังไม่ได้ตรวจสอบเงื่อนไขอย่างละเอียด เพราะมันอาจจะทำให้คุณต้องแบกภาระ มีปัญหาในอนาคต หรืออาจจะมีข้อผูกมัดในระยะยาวเข้ามาได้นะคะ ในด้านความรักไพ่หมายเลข ยี่สิบสาม กำเนิด สำหรับไพ่ใบนี้ก็จะสื่อถึงการเริ่มต้นใหม่ความสดใสโอกาสใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ หรือหัวใจที่พร้อมเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามา เอาล่ะสำหรับคนโสดค่ะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอคนใหม่ที่ทำให้หัวใจของคุณเต้นแรง อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดดังนั้นตัวของคุณนะคะ ก็จะต้องพยายามเข้าสังคม พยายามไปอยู่ในที่ที่ทำให้เราได้เจอคนเยอะๆนะคะ มีเกณฑ์จะได้เจอกับคนที่ถูกใจค่ะ ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนะคะ ถือว่าจะเป็นช่วงเวลาแห่งการฟื้นฟูความสัมพันธ์นะคะ จะทำให้ความรักของคุณกลับมามีชีวิตชีวากันอีกครั้ง ส่วนในบางคู่นั้นก็ถือว่าจะมีสิ่งใหม่เกิดขึ้นนะคะ เช่นการขยับปรับระดับความสัมพันธ์ วางแผนอนาคตร่วมกันหรือแม้กระทั่งการมีบุตรมีสมาชิกเพิ่มเติมประมาณนี้นะคะ ในด้านสุขภาพไพ่หมายเลข ห้าสิบสอง เด่นดัง สำหรับไพ่ใบนี้นะคะ ก็จะสื่อถึงพลังงานของความแข็งแรงมีไฟ จะเปล่งประกายฉายแสงจนหลายคนต้องเหลียวมองนะคะ ดังนั้นก็ถือว่าสุขภาพร่างกายของคุณโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ จะมีความกระฉับกระเฉง มีพลังให้ทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างเต็มที่บางคนก็เป็นช่วงที่เหมือนกับว่าอยู่ๆจะมีแรงบันดาลใจ ทำให้คุณอยากดูแลตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ ทั้งผิวพรรณรูปร่างหรือว่าบุคลิกภาพ ดังนั้นสำหรับใครที่คิดจะเข้าฟิตเนสฟิตหุ่นลดน้ำหนัก หรือปรับไลฟ์สไตล์เพื่อเสริมความมั่นใจ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆของคุณนะคะ แต่ถ้าหากเราจะพิจารณาถึงข้อควรระวังก็มีค่ะ แปลว่าชาวกุมอาจจะประสบปัญหาเกี่ยวกับระบบการได้ยินนะคะ เช่นหูจะอื้อน้ำในหูไม่เท่ากัน หรือก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบประสาทความดันเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้นะคะ สุดท้ายนี้เนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะคะ แม่หมอรบกวนค่ะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะ หรือถ้าหากท่านใดที่ใจดีกว่านั้นคุณสามารถที่จะช่วยสนับสนุนช่องของเรานะคะ ด้วยการกด Donate Super Thanks หรืออาจจะช่วยกันเขียนคอมเมนต์ทักทายแม่หมอใต้คลิปนี้ ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะ ยังไงแม่หมอก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องเลขมงคลมาเสมอ ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ